เพลี้ยถือว่าเป็นแมลงศัตรูพืชอีกชนิดหนึ่งที่มีความสำคัญสร้างความเสียหายให้กับพืชผักผลไม้ต่างๆที่เราปลูกได้ ดังนั้นแล้วเราจึงมีความจำเป็นในการที่จะกำจัดเพลี้ย ซึ่งวันนี้เราจะมาแนะนำสูตรกำจัดเพลี้ยด้วยไม้ขีดไฟ ขั้นตอนแรกเราจะทำการแช่ไม้ขีดไฟก่อน 5 ก้าน จากนั้นเราก็เติมน้ำแค่นิดเดียวเพื่อเป็นการนำมาละลายกำมะถันจากหัวไม้ขีด ใช้เวลาประมาณ 5-10 นาที หลังจากที่เรานำเอาหัวไม้ขีดมาแช่กับน้ำให้เราเอาส่วนที่เป็นก้านไม้ขีดออก ใส่น้ำยาล้างจานลงไป 1 ช้อน ก็คนให้เข้ากันนำมาใส่ในกระบอกฉีดพ่น ซึ่งน้ำที่เราเตรียมมาก็คือ 1 ลิตร แล้วก็เขย่าให้น้ำยากับน้ำเนี่ยละลายเข้ากันให้ดีก่อน สามารถนำไปใช้งานได้ทันที โดยไม่จำเป็นต้องมีการหมักใดๆทั้งสิ้น ตัวนี้จะเป็นมะเขือที่เราปลูกในเข่ง แล้วก็จะมีปัญหาในเรื่องของเพลี้ยแป้งมารบกวน วิธีการใช้งานเราก็จะนำมาฉีดพ่นบริเวณที่มีตัวเพลี้ยแป้งอยู่ พยายามฉีดพ่นให้โดนทุกส่วน ควรที่จะฉีดพ่นในช่วงที่มีอากาศค่อนข้างที่จะเย็น สามารถใช้งานได้ทุกสัปดาห์ หรือว่าเราจะใช้งานอย่างต่อเนื่องไปจนกว่าเราจะสังเกตว่าไม่มีเพลี้ยแล้ว ใช้กับพืชได้ทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นพืชผักสวนครัวต่างๆ พวกมะเขือ พวกพริก ใช้กับไม้ดอกไม้ประดับได้ แล้วก็ไม้ผลที่เราสังเกตเห็นตัวเพลี้ยนำไปใช้กำจัดเพลี้ยไม่ว่าจะเป็นพวกเพลี้ยแป้ง เพลี้ยอ่อน เพลี้ยอ่อนถั่ว รวมไปถึงเพลี้ยไฟด้วย ถือว่าเป็นการนำเอาสิ่งของที่มีอยู่ใกล้ตัวมาใช้ให้เกิดประโยชน์ช่วยในเรื่องของการลดภาระค่าใช้จ่ายในการทำการเกษตรด้วย และยังมีความปลอดภัยต่อการใช้งาน และวัสดุอุปกรณ์ต่างๆ ก็สามารถที่จะหาได้ง่ายหาได้ใกล้ๆตัว ใช้เวลาในการทำไม่นานก็สามารถนำไปใช้งานได้เลย สูตรการกำจัดเพลี้ยด้วยไม้ขีดไฟสูตรนี้รับรองว่าได้ผลแน่นอนครับ สวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำสูตรกำจัดเพลี้ยด้วยไม้ขีดไฟ เพลี้ยถือว่าเป็นแมลงศัตรูพืชอีกชนิดหนึ่งที่มีความสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นพวกเพลี้ยแป้งเพลี้ยอ่อนเพลี้ยอ่อนถั่วรวมไปถึงเพลี้ยไฟด้วย สามารถที่จะสร้างความเสียหายให้กับพืชผักผลไม้ต่างๆ ที่เราปลูกได้ จะทำให้พืชผักของเราชะงักการเจริญเติบโตรวมไปถึงพวกไม้ผลไม้ป่าต่างๆ ดังนั้นแล้วเราจึงมีความจำเป็นในการที่จะกำจัดเพลี้ย และก็วิธีการกำจัดเพลี้ยก็จะมีอยู่หลายวิธี ซึ่งวันนี้เราจะมาแนะนำสูตรการกำจัดเพลี้ยด้วยไม้ขีดไฟสำหรับอุปกรณ์ที่เราต้องมีนะครับสิ่งแรกเลยก็คือเป็นไม้ขีดไฟ 5 ก้าน มีแก้วเอาไว้แช่หัวไม้ขีด ช้อนเอาไว้คน มีน้ำเปล่า แล้วก็จะมีน้ำยาล้างจาน อุปกรณ์ในการฉีดพ่น รวมถึงน้ำในอุปกรณ์ฉีดพ่นเราใช้ 1 ลิตรสำหรับวิธีการทำนะครับ ขั้นตอนแรกเราจะทำการแช่ไม้ขีดไฟก่อน 5 ก้าน ซึ่งในหัวไม้ขีดไฟจะมีสารกำมะถันเป็นส่วนประกอบที่สำคัญ เมื่อเรานำสารกำมะถันตัวนี้มาละลายน้ำแล้วนำไปฉีดพ่นตัวเพลี้ยก็จะตายไปในที่สุด จากนั้นเราก็เติมน้ำนะครับแค่นิดเดียวเพื่อเป็นการนำมาละลายกำมะถันจากหัวไม้ขีด ใช้เวลาประมาณ 5-10 นาที หลังจากที่เรานำเอาหัวไม้ขีดมาแช่กับน้ำเป็นเวลา 5-10 นาทีแล้ว เราจะสังเกตเห็นได้ว่าตัวน้ำที่เราทำการแช่จะเป็นสีแดงเรื่อยๆ จากนั้นให้เราเอาส่วนที่เป็นก้านไม้ขีดออก ใส่น้ำยาล้างจานลงไป 1 ช้อน ตัวน้ำยาล้างจานจะเป็นสารจับใบอีกชนิดหนึ่งแล้วก็ยังช่วยในเรื่องของการลดแรงตึงผิวพวกเพลี้ยแป้ง ถือว่าเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพให้กับหัวไม้ขีดด้วย ก็คนให้เข้ากันนะครับ หลังจากที่เราผสมน้ำยาล้างจานแล้วเราก็จะนำมาใส่ในกระบอกฉีดพ่น ซึ่งน้ำที่เราเตรียมมาก็คือ 1 ลิตรนะครับ ถ้าเกิดเราจะใช้ในปริมาณที่เยอะกว่านี้เราก็เพิ่มจำนวนหัวไม้ขีดเข้าไป จากนั้นเราก็ทำการปิดฝากระบอกฉีดพ่นนะครับแล้วก็เขย่าให้น้ำยากับน้ำเนี่ยละลายเข้ากันให้ดีก่อนที่จะนำไปใช้งานนะครับหลังจากที่เราทำเสร็จแล้วนะครับเราสามารถนำไปใช้งานได้ทันทีโดยไม่จำเป็นต้องมีการหมักใดๆทั้งสิ้นทำครั้งหนึ่งเราจะใช้งานเพียงครั้งเดียวเนื่องจากอุปกรณ์สามารถที่จะหาได้ง่ายแล้วก็ใช้เวลาทำไม่นาน สำหรับวิธีการใช้งานนะครับตัวนี้จะเป็นมะเขือที่เราปลูกในเข่งแล้วก็จะมีปัญหาในเรื่องของเพลี้ยแป้งมารบกวนนี่นะครับลักษณะของเพลี้ยแป้งเมื่อเราเตรียมทุกอย่างเรียบร้อยนะครับเราก็จะนำมาฉีดพ่นบริเวณใต้ใบเป็นสำคัญบริเวณที่มีตัวเพลี้ยแป้งอยู่พยายามฉีดพ่นให้โดนทุกส่วนฉีดพ่นให้ทั่วทั้งทรงพุ่มพยายามฉีดพ่นให้โดนตัวเพลี้ยควรที่จะฉีดพ่นในช่วงที่มีอากาศค่อนข้างที่จะเย็นไม่ว่าจะเป็นช่วงเช้าหรือช่วงเย็นก็ได้สามารถใช้งานได้ทุกสัปดาห์หรือว่าเราจะใช้งานอย่างต่อเนื่องไปจนกว่าเราจะสังเกตว่าไม่มีเพลี้ยแล้วซึ่งสูตรการกำจัดเพลี้ยสูตรนี้นะครับเราสามารถที่จะใช้กับพืชได้ทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นพืชผักสวนครัวต่างๆพวกมะเขือพวกพริกพวกมะเขือพวงด้วยแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็สามารถที่จะใช้กับไม้ดอกไม้ประดับได้แล้วก็ไม้ผลที่เราสังเกตเห็นตัวเพลี้ยนะครับ ครับสำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะครับสูตรกำจัดเพลี้ยจากหัวไม้ขีดสูตรนี้สามารถที่จะนำไปใช้กำจัดเพลี้ยไม่ว่าจะเป็นพวกเพลี้ยแป้งเพลี้ยอ่อนเพลี้ยอ่อนถั่วรวมไปถึงเพลี้ยไฟด้วยใช้กับพืชได้หลากหลายชนิดถือว่าเป็นการนำเอาสิ่งของที่มีอยู่ใกล้ตัวมาใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับแล้วก็ช่วยในเรื่องของการลดภาระค่าใช้จ่ายในการทำการเกษตรด้วยและยังมีความปลอดภัยต่อการใช้งานและวัสดุอุปกรณ์ต่างๆก็สามารถที่จะหาได้ง่ายหาได้ใกล้ๆตัวนะครับแล้วก็ใช้เวลาในการทำไม่นานก็สามารถนำไปใช้งานได้เลยสำหรับท่านที่สนใจก็สามารถที่จะนำเอาเทคนิคนี้ไปทดลองใช้ดูได้สูตรการกำจัดเพลี้ยด้วยไม้ขีดไฟสูตรนี้รับรองว่าได้ผลแน่นอนครับ